สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม Granny House กันนะคะ นี่นะคะเกม Granny House เนี่ยเหมือนกับเกมคุณยายแกรนนี่นะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราจะสามารถเล่นกับเพื่อนๆได้ อันนี้เขามีหลายด่านนะ ด่านนี้จะเป็นมีคุณตาคนหนึ่งคุณตาแกรนนี่คนหนึ่งแล้วก็คุณยาย ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะ นี่นะคะ วิธีการหาทางออกของเกมนี้ก็คือ เราต้องเก็บกุญแจให้ครบสามดอก สามดอกนะคะ ดอกแรกมันจะเป็นสีน้ำเงิน ดอกที่สอง ไม่รู้เหมือนกันสีอะไร เออ เราไม่รู้ว่าอันไหนอยู่อันแรกอันสองอันสามนะคะ แต่เรารู้ว่า เราต้องเก็บให้ได้สามดอกก็มีดอกสีน้ำเงิน ดอกสีเขียวแล้วก็ดอกสีแดงนะคะ ถ้าเราเนี่ยเก็บครบสามดอกเราจะสามารถเปิดประตูทางออกได้ นี่ค่ะมีคนเก็บได้สีน้ำเงินแล้ว นี่ก็จะเป็นรูปแบบประตูทางออกนะคะ แต่เราต้องได้ให้ครบสามอันก่อนนะคะ ถ้าเรายังไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องติดอยู่ที่นี่กับยายตลอดเลย อันนี้นะคะสามารถเล่นกับเพื่อนได้แต่ว่าเรายังเชิญไม่เป็นเพราะว่าเราเพิ่งเล่นวันแรกไง แล้วก็ไปศึกษาวิธีเล่นดูใน YouTube บ้างแล้วแหละ นี่นะคะ นี่ เราจะล่อคุณยายแกรนนี่นะคะ เรากระโดดได้สูงมาก มันกระโดดทะลุได้ด้วยดูดิ ทุกคนดูนะ นี่เห็นไหมกระโดดได้ด้วย เกมนี้เราชอบนะคะ เพราะว่ามันเล่นได้ มันสนุกเราชอบเราชอบเล่นเกมระทึกขวัญอะไรเงี้ยอันนี้นะคะโหลดได้ เก้าสิบ เอ็ม บี นะคะ เก้าสิบ กว่า เอ็ม บี นะคะ ไม่ได้เยอะมากมายและมากมายนะคะ นี่ตอนนี้เราก็เราเราหากุญแจอยู่แต่เราหาไม่เจออะนี่เพื่อนใครไม่รู้นี่นะคะ เราวิ่งลงบันไดมันวิ่งเร็วมากเฮ้ยทุกคนทุกคนเห็นคนเมื่อกี้ปะคนเห็นคนเมื่อกี้ไหมมันวิ่งเร็วมากเลยก็อ้าวโดนคุณตาตีครับ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นกรงอ้าวคุณตากับคุณยายเก็บเด็กครบทุกคนแล้วอ่ะงั้นวันนี้ลาไปก่อนค่ะแพ้ค่ะวันนี้